สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมพรานชัยหนุ่มนครพนม นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ล่านกเขาใหญ่ นะครับ แต่มีชาวบ้านไปแจ้งมานะครับ ว่าไม่รู้มีสัตว์อะไรนะครับ มา ทำลาย ป่าข้าวโพดนะครับ มากินข้าวโพดนะครับ ดูนะครับ โอ้ล้มระเนระนาดกันเลยนะครับ ในฐานะที่ผมเป็นพรานเบอร์หนึ่ง นะครับ ของหมู่บ้านเลย นะครับ ผมก็เลยลองขับรถมาดู นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแกะรอยให้ เพื่อนๆพี่ๆและอาจารย์ทุกท่านนะครับ ดูว่ามันเป็นสัตว์อะไร นะครับ รอยกินพึ่งใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับ รอยกินมันครับเนี่ย นะครับ รอยกิน นะครับ ผมก็สงสัยว่ามันเป็นสัตว์อะไร นี่ครับผม รอยกินข้าวโพดครับผม นะครับ นี่ครับ รอยมันกัด นะครับ โอ้นี่มีขี้แล้วครับผม เห็นขี้แล้วครับ นี่ครับผมขี้ โอ้ขี้เมื่อคืนนี้ครับเนี่ย ขี้มีแต่เม็ดข้าวโพดครับ นี่ครับไม่รู้มันเป็นตัวอะไรครับนี่ครับ มีขี้ด้วย นี่ครับ มีขี้ โอเคครับเดี๋ยวพาเข้าไปชมข้างในดูนะครับ ว่ามันทำลายเยอะมาก นะครับ ชาวบ้านไปแจ้งนะครับ บอกพรานชัยไปดูให้หน่อย มันคือตัวอะไรมาทำลายสวนข้าวโพด นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆแกะรอยไปนะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนี่ครับข้าวโพดล้มกันระเนระนาดเลย นะครับ ผมก็กะว่าจะนั่งสัก เที่ยงคืนนะครับ ก็ว่าจะกลับคืนนี้นะครับ จะดูว่ามันเป็นตัวอะไร นะครับ ไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่ามันคือตัวอะไร นะครับ เดี๋ยวคอยรับชมกัน นะครับโอ้โหข้าวโพด ล้มระเนระนาดเลยครับรอยกินใหม่ๆน่าจะกินเมื่อคืนนี้ครับ นี่ครับผม เขาก็ให้ผมมาแกะรอยดูนะครับ ว่ามันคือสัตว์อะไร นะครับ มาทำลายสวนข้าวโพด นะครับ เดี๋ยวผมจะดูรอยก่อนนะครับ เพราะตอนนี้มันก็จะเริ่มมืดนะครับ จะเริ่มมองไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็รู้ว่าเป็นสัตว์นะครับ มาทำลาย นี่ครับผมโอ้โห โอ้โหเยอะมากครับทำลายข้าวโพด โอ้ครับเห็นรอยแล้วครับ เห็นรอยแล้วครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่ามันคือรอยอะไร นี่ครับ นี่ครับผม เอ้ไอ้ห่าเอ้ยคิดน่าจะเป็นรอยหมีครับผม น่าจะเป็นหมี นะครับ น่าจะเป็นหมีใหญ่นะครับนี่ครับ เห็นรอยแล้วโอ้โหรอยเบ้อเร่อเลยยังกับรอยหมาครับผม มีเล็บด้วยน่าจะเป็นรอยหมีนะครับ ดูรอยมันกิน นี่ครับ รอยมันขย้ำกินครับดู นี่ครับ โอ้โหมีขี้ด้วยครับนี่ครับ ตัวนั้นขี้แต่เม็ดข้าวโพดนี้ขี้ดำ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูรอยกันนะคือรอยอะไร เอ๊ะน่าจะเป็นหมีจริงๆครับดูรอยครับเนี่ยครับ ครับผมรอยเบ้อเร่อเลยน่าเป็นรอยหมี นะครับ เดี๋ยวก็รู้ครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะซุ่ม นะครับซุ่มดูห่างๆนะครับโอ้โหดูมันทำลายข้าวโพดนะครับ โอ้โห ดูครับรอยมันกินครับ มันน่าจะมาทุกคืนนะครับผมดูครับ โอ้โหข้าวโพด โอ้โหข้าวโพดเสียหายหมดเลยครับ เดี๋ยวก็รู้กันครับคืนนี้ว่ามันคือตัวอะไร นะครับเดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มดู นะครับจะนั่งซุ่มแบบเงียบๆนะครับว่ามันคือตัวอะไร นะครับ เดี๋ยวผมต้องดูทางลมก่อนว่าลมมันไปทางไหนนะครับแต่วันนี้ลมนิ่งครับผมดูรอยมันกินครับ นี่ครับผมรอยมันกิน นี่ครับเพิ่งกินเมื่อคืนนี้ครับนี่ครับ โอ้โหข้าวโพดหักเลยเนี่ยระนาดเลยครับ โอ้โห นะครับผมก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับ โอเคครับผมก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศ นะครับเอาใจลุ้นกันครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับเดี๋ยวคืนนี้รู้กันนะครับผมจะซุ่มดู นะครับแต่ผมดูรอยแล้วจะเป็นรอยหมีครับโอ้โหรอยเบลอเลยนี่ครับ รอยนี้ชัดมากครับนี่ครับรอยมันย่ำลงนี่ครับ นี่ครับ น่าจะเป็นหมีนี่ครับรอยนี้ น่าจะเป็นตัวหมีครับผม โอ้รอยใหญ่นี่น่าจะประมาณ น้ำหนักผมว่าน่าจะเกินนะครับ40กิโลถึง50โลนะครับ น่าจะเป็นหมีนะครับดูรอยแล้ว นี่ครับให้ดูความเสียหายนะครับปลาแปลงข้าวโพด นี่ครับข้าวโพดโอ้โหข้าวโพดเป็นร้อยๆไร่ นะครับฝั่งนี้เป็นป่าอ้อยครับผมนี่ครับเป็นอ้อย นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็รู้กันนะครับว่ามันคือตัวอะไร นะครับเดี๋ยวคืนนี้ผมจะซุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะนั่งซุ่มดูนะครับว่ามันคือตัวอะไร นะครับ โอเคครับผม ถ้าเข้ามาชมแล้วนะครับก็ฝากกดติดตามช่องพรานชัยหนุ่มนครพนม ให้ด้วยนะครับจะขอบพระคุณมากเลย นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับก็อย่าเจ็บอย่าจน นะครับร่ำรวยมีเงินทองทุกท่าน นะครับผมพรานชัยหนุ่มนครพนม นะครับก็ไม่มีอะไรมากมาย นะครับก็ขอให้ FC นะครับที่กดติดตามนะครับจงมีแต่ความสุขโชคดีทุกท่าน นะครับผมโอเคครับผมขอบคุณมาก ครับผม